คืนนี้ สามสิบเอ็ด จังหวัดโดนเต็มๆ พายุฝนฟ้าคะนองเริ่มมา อีสานตะวันออกรับมือพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันเสาร์ที่ สิบเก้า สิงหาคม ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ สามสิบเอ็ด จังหวัดที่จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงพื้นที่ที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบ้างบางพื้นที่ รวมถึงแนวโน้มของฝนในคืนนี้ และในอีก สิบ วันล่วงหน้าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพามาดูในด้านของเรดาร์ฝนในขณะนี้นะครับ ที่เกิดขึ้นจริง ได้ตกบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดยโสธร รวมถึงนะครับ บริเวณพื้นที่ชัยภูมิก็มีฝนตกฟ้าคะนองลงมา นครราชสีมาบางจุด รวมถึงบริเวณพื้นที่หล่มสักเพชรบูรณ์ จังหวัดเลย รวมถึงชุมแพขอนแก่นนะครับ แต่ในด้านของการตกจริงนะครับ ในด้านของพื้นที่ฝนก็มีเป็นกระจุกบางพื้นที่ ฝนยังไม่มากนะครับในช่วงนี้ แต่พอมีเพิ่มขึ้นบ้าง จากมรสุมที่เพิ่มกำลังขึ้น จากกำลังอ่อนเพิ่มขึ้นเป็นกำลังปานกลาง ที่จะพัดเข้ามาปกคลุม บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนล่าง ทะเลอันดามันรวมถึงทะเลอ่าวไทย ดังนั้นฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ ส่วนพื้นที่ของประเทศลาว ลาวตอนกลาง ตอนล่าง ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ส่วนทางตอนบนของลาว ฝั่งตะวันตก ก็เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองลงมานะครับ เป็นบางพื้นที่เช่นกัน ส่วนพื้นที่กัมพูชา ทางฝั่งล่างๆหน่อยนะครับ ก็จะมีฝนตกหนักเข้ามา รวมถึงฝั่งกลางๆ ดังนั้นนะครับ ฝนก็เกิดขึ้นเป็นบางจุด จากสภาวะของเอลนีโญเช่นกันนะครับ ดังนั้นในช่วงนี้ บริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝน ก็ขอให้เริ่มกักเก็บน้ำเอาไว้แล้วนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลายพื้นที่ ยังไม่ได้รับฝนกันนะครับ และคาดว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ ต่อไปมินจะพาไปดูในด้านของความชุ่มฉ่ำที่เริ่มเข้ามาแล้วนะครับในวันนี้ จากคุณจันนารีปานาเขียวนะครับ ภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ เป็นภาพฝนตกฟ้าคะนอง หรือพายุฝนฟ้าคะนองที่เข้ามาเริ่มเข้ามาในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ บริเวณพื้นที่ไหนพี่น้องประชาชนทราบกันไหมครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดนั่นก็คือบริเวณพื้นที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกยากตกเย็นซะเหลือเกิน แอดมินสอบถามไปยังคุณจันนารี ได้ให้คำตอบว่าบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเป็นบริเวณอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชัยภูมิที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแล้วบางพื้นที่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ตกยากตกเย็นซะเหลือเกินนะครับน้อยครั้งที่เราจะเห็นน้ำหลากเช่นนี้จากฝนตกน้ำระบายไม่ทันโดยส่วนมากก็จะเห็นแต่พื้นที่นาข้าวที่แห้งตายนะครับแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาแต่ถึงกระนั้นนะครับในด้านของพื้นที่ฝนตกก็ตกได้แค่ในบางจุดเช่นเดิมนะครับฝนยังไม่กระจายตัวมากนัก ซึ่งในวันนี้วันรวมถึงในวันพรุ่งนี้ฝนก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานรวมถึงภาคตะวันออกไปก่อนนะครับส่วนวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมจนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมฝนจะเริ่มกระจายตัวมาในทุกภาคนะครับทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้และหลังจากนั้นในช่วงปลายเดือนนะครับในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมจะมีแนวโน้มที่จะมีสัญญาณของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำขึ้นได้นะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนในคืนนี้ฝนมีได้ สามสิบเอ็ด จังหวัดนะครับในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองซึ่งจะเน้นนะครับบริเวณภาคเหนือจะเน้นบริเวณพื้นที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านและตากนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรสุรินทร์นครราชสีมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสงครามและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นสระแก้วจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาและสูงสุด ส สิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ต่อไปแอดมินจะพาไปดูที่ด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเตือน เส้นทางของการขับรถผ่านที่เสี่ยงดินถล่มจะเป็นอย่างไร ในความปลอดภัยในช่วงหน้าฝนนะครับ ต้องเตรียมพร้อมรับมือ ขอให้ศึกษาเส้นทางและวางแผนการเดินทางอย่างละเอียด หากพบเส้นทางที่ต้องการการเดินทางมีความเสี่ยงดินถล่ม ควรหลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น หากพบดินถล่มปิดทับเส้นทาง ควรหยุดรถในที่ที่ปลอดภัย และรอความช่วยเหลือ หลีกเลี่ยง การนำรถออกมาจากจุดที่เกิดเหตุ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ควรเพิ่มความระวังในการขับขี่รถให้มากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องขับขี่ผ่านที่ลาดชัน หรือเชิงเขาชัน ในขณะที่เกิดฝนตกหนัก เพราะอาจเกิดเหตุการณ์ดินถล่มปิดทับเส้นทางได้นะครับ หากได้ยินเสียงดัง คล้ายกับดินถล่ม ควรรีบออกจากพื้นที่เสียงดังกล่าวนะครับ โดยควรตั้งสติให้มั่น แล้วค่อยๆขับรถด้วยความระมัดระวังให้มากที่สุดเพื่อความปลอดภัย รวมถึงใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับสภาพเส้นทาง เว้นระยะห่างจากรถคันหน้าให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมและหยุดรถ สายด่วนนิรภัย สำหรับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าว จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารในทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ